สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธ 27 พฤศจิกายน 2024 วันพุธในสัปดาห์ 34 เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้เป็นบทอ่านจากบทเทศที่เชื่อว่าเป็นของนักบุญมังการิอุสพระสังฆราช ในหัวข้อบอกวิบัติแก่วิญญาณที่ไม่มีพระคริสต์เจ้าสถิตอยู่ภายใน ท่านเขียนไว้และก็บอกไว้ว่าดังนี้บอก เมื่อพระเป็นเจ้าทรงพระพิโรธชาวยิว พระองค์ได้ทรงมอบเยรูซาเล็มให้แก่พวกศัตรู พวกเขาได้ตกเป็นของผู้ที่เกลียดชังพวกเขาจึงไม่มีเครื่องบูชาหรือการฉลองอีกต่อไป เช่นเดียวกัน เมื่อพระเป็นเจ้าทรงพิโรธวิญญาณที่ได้ละเมิดพระบัญญัติ พระองค์ก็ทรงมอบวิญญาณนั้นแก่ศัตรู ซึ่งชักชวนเขาไปในทางที่ผิด และทำลายเกียรติของเขาจนหมดสิ้น เหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่ มันก็มืดไม่มีใครเอาใจใส่และน่ารังเกียจเต็มด้วยสิ่งสกปรก เช่นเดียวกัน วิญญาณที่ได้สูญเสียเจ้านายของตนไป เจ้านายผู้เคยมาร่วมยินดีกับเขาพร้อมกับบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ ก็เป็นดังนี้แหละ วิญญาณจะมืดมัวด้วยบาป ความปรารถนาของเขาก็เลวทราม มีแต่ความน่าละอาย วิบัติแก่หนทางที่ไม่มีใครเดิน และไม่มีเสียงคนพูด เพราะมันจะกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้าย วิบัติแก่วิญญาณที่พระเจ้ามิได้ทรงดำเนินในเขา เพื่อกำจัดสัตว์ร้ายฝ่ายวิญญาณ ให้ออกไปด้วยพระสุรเสียงของพระองค์ วิบัติแก่บ้านที่ไม่มีใครอยู่ แก่ทุ่งนาไม่มีชาวนาทำการเพาะปลูก แก่เรือที่ไม่มีคนนำร่อง เมื่อถูกพายุพัดฟาดไปมาและกำลังจะอับปาง วิบัติแก่วิญญาณที่ไม่มีพระคริสต์เจ้าเป็นผู้นำทางแท้จริงของเขา โซเซอยู่ในความมืดปะทะกับคลื่นลมแห่งราคะตัณหาพัดพาไปตกอยู่ในอำนาจของจิตชั่ว จุดจบของเขาคือความพินาศ วิบัติแก่วิญญาณที่ไม่มีพระคริสต์เจ้าเอาพระทัยใส่ ให้ผลิตผลดีแห่งพระจิตเจ้า เมื่อถูกปล่อยให้ร้างอยู่ วิญญาณก็จะถูกปกคลุมด้วยพงหนามแทนจะผลิตผล วิญญาณจะผลิตแต่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับเอาไปเผาไฟ วิบัติแก่วิญญาณที่ไม่มีพระคริสต์เจ้าอยู่ในนั้น วิญญาณจะร้างและเปรอะเปื้อน ด้วยสิ่งปฏิกูลแห่งราคะตัณหาจนกลับเป็นช่องของพยศชั่วทุกชนิด เมื่อชาวนานั้นได้เตรียมตัวขุดดิน เขาก็ต้องสวมเสื้อและใช้เครื่องมือที่เหมาะสมดังนั้น พระคริสต์เจ้าพระราชาสวรรค์ของเราเสด็จมาขุดมนุษยชาติ ซึ่งพินาศไปด้วยบาป พระองค์ทรงรับเอากายและทรงใช้ไม้กางเขนเป็นเครื่องมือทำการเพาะปลูกวิญญาณที่ไม่เกิดผล พระองค์ทรงกำจัดหนามและสิ่งโสมมอันหมายถึงจิตชั่วออกไปเสียและถอนหญ้าร้ายแห่งบาปออกไป พระองค์โยนฟางแห่งความชั่วช้านั้นลงเผาในไฟ เมื่อพระองค์ได้ทรงไถ่วิญญาณด้วยกางเขนของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ทรงปลูกสวนอันน่ารักแห่งพระจิตเจ้าขึ้นมา เป็นสวนที่จะผลิตผลทุกชนิดที่หวานที่สุด และพอพระทัยที่สุดสำหรับเจ้านายและพระเป็นเจ้า ครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายนะบทเทศ ของนักบุญมาการิอุสนะใน ชีวิตนะก็เน้นสำคัญเลยว่าวิญญาณของเรานั้นต้องมีพระคริสต์เจ้าอยู่ ต้องมีพระเยซูเจ้าอยู่ และเป็นพระเยซูเจ้านี่แหละ ที่จะคอยชำระล้างคอยทำให้วิญญาณของเรานั้นผลิดอกออกผล แล้วก็เป็นวิญญาณที่มีความเหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์กับพระบิดาเจ้า แล้วก็ กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกนี้ด้วย ดังนั้นเองจึงเน้นบทเทศที่นักบุญมาการิอุสได้เทศในวันนี้นั้นก็เทศเรื่องเดียวก็คือทำให้วิญญาณของเรานั้นกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้านั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้พระองค์ประทับอยู่ และเมื่อมีพระองค์ประทับอยู่เราก็ไม่หวั่นเกรงใดๆพระองค์ก็จะคอยดูแลและก็คอย ป้องกันปกป้องคุ้มครองให้เราพ้นจากอำนาจของบาปอำนาจของความตายและด้วยไม้กางเขนด้วยการไถ่บาปของพระองค์ ด้วยความรักที่พระองค์มาประทานให้ พระองค์ก็เสนอแนะหนทางต่างๆที่จะต้องเจริญชีวิตไปซึ่งเรารู้ดีแล้วนั่นคือหนทางแห่งความรักหนทางแห่งการอุทิศตนอุทิศชีวิตของตนนั้นเพื่อเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงองค์พระเป็นเจ้าความรักของพระองค์ในโลกนี้ด้วยการประพฤติปฏิบัติคุณธรรมความดีต่างๆในชีวิตของเรานั้นในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้เราได้ทุกๆวันตื่นขึ้นมาแล้วก็มีข้อตั้งใจที่จะทำดีมีข้อตั้งใจที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เป็นพยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้าจริงๆด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยการกระทำให้ออกมาเป็น ภาคปฏิบัติ เป็นวิถีชีวิตประจำวันของเราแล้วเราก็จะสามารถเติบโตขึ้นในความเชื่อและเราก็สามารถที่จะจบชีวิตของเรานั้นในพระพรในพระสถานของพระองค์ได้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด